ไว้ให้แม่กินตอนเย็น เป็นคล้ายๆหอมๆ มันอ่อนพี่น้องมันน้อย ต้องเสียบ นี่นะ สิปิ้ง บ่เสียบเดี๋ยวมันสิตกไฟพี่น้อง เห็ดไข่เห็ดเห็ดไข่หอมหอมเลยพี่น้อง ปิ้งเตาถ่านแห้งหอมค่ะ กินเช้า หอมหอมค่ะ โอ้ย เสียบบ่ได้พี่น้อง อ่อนแห้งเอาเสียบอย่างเดียวปลายอย่างเดียว ตัด โอ้ย เสียบบ่ได้พี่น้อง อ่อนแห้งเอาเสียบอย่างเดียวปลายอย่างเดียว ตัด ที่หนึ่งหน่อไม้ไว้พร้อม พี่น้อง ที่หนึ่งหน่อไม้ไว้พร้อม พี่น้อง ไม่ตายเนี่ยเดี๋ยวหน่อไม้นั่น นี่ก็หน่อไม้ สิเสียบเห็ด ถ้ามันถ้ามันสุกมันก็สิยุบเนาะพี่น้องเนาะ มันก็สิยุบยุบลงมันสุก สินั่งเฝ้าเด้อพี่น้องบ่นั่งเฝ้าบ่ได้เด้อ ถ้ามันถ้ามันสุกมันก็สิยุบเนาะพี่น้องเนาะ มันก็สิยุบยุบลงมันสุก สินั่งเฝ้าเด้อพี่น้องบ่นั่งเฝ้าบ่ได้เด้อ ถ้าสั่นบ่ได้มันสิตกไฟพี่น้อง อันนี้ก็เริ่มสิสุกแล้วล่ะ ก็สิเอาโคกมาแจ่ว กินเช้าสิไหม เนาะ หน่อไม้ก็ได้บักละ ถ้ามันถ้ามันสุกมันก็สิยุบเนาะพี่น้องเนาะ มันก็สิยุบยุบลงมันสุก สินั่งเฝ้าเด้อพี่น้องบ่นั่งเฝ้าบ่ได้เด้อ ก็สิปิ้งเบิดนี่แหละพี่น้อง ปิ้งแจ่ว เอาใส่ตู้ไว้ให้แม่กินมื้อแลง ไว้ให้แม่กินตอนเย็น ที่หนึ่งหน่อไม้ไว้พร้อม พี่น้อง มันอ่อนพี่น้องมันน้อย ต้องเสียบ ไว้ให้แม่กินตอนเย็น เห็ดไข่เห็ดเห็ดไข่หอมหอมเลยพี่น้อง ปิ้งเตาถ่านแห้งหอมค่ะ ซุมนี้ก็สิเสียบมาได้เพิ่นเด็กๆเนาะซุมน้อยๆพี่น้อง เสียบเอา ไว้ ไปเสียบลูกชิ้นสิไหม เนาะ หน่อไม้ก็ได้บัก เหี่ยวๆมันไก่สิสุกแล้วพี่น้อง สิปิ้งไฟอ่อนๆนี่หอมๆเห็นบ่ หอมตุ้ยๆ ไอ้เนี่ยเดี๋ยวหน่อไม้นั่น นี่ก็หน่อไม้ เหี่ยวๆมันไก่สิสุกแล้วพี่น้อง สิปิ้งไฟอ่อนๆนี่หอมๆเห็นบ่ หอมตุ้ยๆ นี่นะ สิปิ้ง บ่เสียวเดี๋ยวมันสิตกไฟพี่น้อง ถ้าสั่นบ่ได้มันสิตกไฟพี่น้อง อันนี้ก็เริ่มสิสุกแล้วล่ะ เดี๋ยวสิเอาโคกมาแจ่ว กินเช้าไอ้เนี่ยเดี๋ยวหน่อไม้นั่น นี่ก็หน่อไม้ เหี่ยวๆมันไก่สิสุกแล้วพี่น้อง สิปิ้งไฟอ่อนๆนี่หอมๆเห็นบ่ หอมตุ้ยๆ ซุมนี้ก็สิเสียบมาได้เพิ่นเด็กๆเนาะซุมน้อยๆพี่น้อง เสียบเอา ไว้ ไปเสียบลูกชิ้น ที่หนึ่งหน่อไม้ไว้พร้อม พี่น้อง นี่สิไหม เนาะ หน่อไม้ก็ได้บัก เห็ดไข่เห็ดเห็ดไข่หอมหอมเลยพี่น้อง ปิ้งเตาถ่านแห้งหอมค่ะ เหี่ยวๆมันไก่สิสุกแล้วพี่น้อง สิปิ้งไฟอ่อนๆนี่หอมหอมเห็นบ่ หอมตุ้ยๆ กินเช้า หอมหอมค่ะ นี่เสียบแต่ปลายมันจังซี่แล้วก็สิปิ้ง เห็ดไข่เห็ดเห็ดไข่หอมหอมเลยพี่น้อง ปิ้งเตาถ่านแห้งหอมค่ะ ปิ้งไข่หอมหอม ซุมดอกจังซี่ก็สิปิ้งเลยพี่น้อง สิเสียบเห็ด ล้างจังหน่อย สิหัก แต่ซุนี้คือไก่สิสุกแล้วพี่น้องสลบเลย ให้แม่กินตอนเย็น นี่นะ สิปิ้ง บ่เสียวเดี๋ยวมันสิตกไฟพี่น้อง สิไหม เนาะ หน่อไม้ก็ได้บักละมันอ่อนพี่น้องมันน้อย ต้องเสียบ มันอ่อนพี่น้องมันน้อย ต้องเสียบ ซุมนี้ก็สิเสียบมาได้เพิ่นเด้อเนาะซุมน้อยๆพี่น้อง เสียบเอา ไว้ ไปเสียบลูกชิ้น เหี่ยวๆมันไก่สิสุกแล้วพี่น้อง สิปิ้งไฟอ่อนๆนี่หอมๆเห็นบ่ หอมตุ้ยๆมันอ่อนพี่น้องมันน้อย ต้องเสียบ ก็สิปิ้งเบิดนี่แหละพี่น้อง ปิ้งแจ่ว เอาใส่ตู้ไว้ให้แม่กินมื้อแลง ถ้าสั่นบ่ได้มันสิตกไฟพี่น้อง อันนี้ก็เริ่มสิสุกนำแล้วล่ะ ก็สิเอาโคกมาแจ่ว กินเช้า ให้แม่กินตอนเย็น โอ๊ย เสียบบ่ได้พี่น้อง อ่อนแรงเอาเสียบอย่างเดียวปลายอย่างเดียว ตับ หอมแห้ง มากินนำกันเด้อ อู้ๆๆตกตกพี่น้องขนาดมีไม้ยังสิตกเลยนี่ โอ๊ย เสียบบ่ได้พี่น้อง อ่อนแห้งเอาเสียบอย่างเดียวปลายอย่างเดียว ตับ ที่หนึ่งหน่อไม้ไว้พร้อม พี่น้อง ล้างจังหน่อย สิหัก แต่ซุนี้คือไก่สิสุกแล้วพี่น้องสลบแล้ว เห็ดไข่เห็ดเห็ดไข่หอมหอมเลยพี่น้อง ปิ้งเตาถ่านแห้งหอมค่ะ กินเช้า หอมหอมค่ะ กินเช้า หอมหอมค่ะ มันอ่อนพี่น้องมันน้อย ต้องเสียบ เหี่ยวๆมันใกล้สิสุกแล้วพี่น้อง สิปิ้งไฟอ่อนๆนี่หอมๆเห็นบ่ หอมตุยๆนี่เสียบแต่ปลายมันจังซี่แล้วก็สิปิ้ง เหี่ยวๆมันใกล้สิสุกแล้วพี่น้อง สิปิ้งไฟอ่อนๆนี่หอมๆเห็นบ่ หอมตุยๆหอมแห้ง มากินนำกันเด้อ อู้ๆตกตกพี่น้องขนาดมีไม้ยังสิตกเลยนี่ เอาให้แม่กินตอนเย็น ล้างจักหน่อย สิหัก แต่ซุนี้คือใกล้สิสุกแล้วพี่น้องสลบแล้ว ก็สิปิ้งเบิดนี่แหละพี่น้อง